ผ้าป่าวันนี้สามัคคีพี่น้องบ้านเฮาเชิญเด้อหนุ่มสาวมาพวกเฮาเตรียมต้อนรับกันผ้าป่ามาไกล ร่วมใจให้ความสำคัญบอกต่อประชาสัมพันธ์ให้ทั่วกันสายบุญวันนี้ ตามประเพณีผ้าป่านี้ทำได้สบายหินทองโนนสินใจมีของถวายตามแบบพิธี มาร่วมกันแห่สุดแท้กำลังที่มี ได้ร่วมทำบุญโชคดี วันนี้อย่าลืมบ้านเฮา อย่าลืมบัดนี้เฮามีบุญใหญ่ให้ทำประกาศผู้ใหญ่ผู้นำทำตามเหตุบ้านของเฮาผ้าป่าวันนี้สามัคคีพี่น้องหนุ่มสาว มาจากหลายแห่งหลายเจ้าเจ้าภาพเฮามาด้วยศรัทธา ประเพณีไทยรักษาไว้อย่าให้เสื่อมสูญเป็นกุศลผลบุญคำคุณเจริญก้าวหน้ามาทำด้วยกัน จัดสรรเพื่อสร้างวัดบา สิ่งใดท่านปรารถนา บุญนำพาให้ท่านเจริญ อย่าลืมวันนี้เฮามีบุญใหญ่ให้ทำประกาศผู้ใหญ่ผู้นำทำตามเหตุบ้านของเฮาผ้าป่าวันนี้สามัคคีพี่น้องหนุ่มสาวมาจากหลายแห่งหลายเจ้าเจ้าภาพเฮามาด้วยศรัทธา ประเพ ณีไทยรักษาไว้อย่าให้เสื่อมสูญเป็นผลาบุญ คำคุณเจริญก้าวหน้ามาทำด้วยกัน จัดสรรเพื่อสร้างวัดบา สิ่งใดท่านปรารถนา บุญนำพาให้ท่านเจริญ ผ้าป่าวันนี้สามัคคีพี่น้องบ้านเฮาเชิญเด้อหนุ่มสาวมาพวกเฮาเตรียมต้อนรับกันผ้าป่ามาไกล ร่วมใจให้ความสำคัญ บอกต่อประชาสัมพันธ์ให้ตัวกันสายบุญวันนี้ ตามประเพณีผ้าป่านี้ทำได้สบายหินทองโนนสินใจมีของถวายตามแบบพิธี มาร่วมกันแห่สุดแท้กำลังที่มี ได้ร่วมทำบุญโชคดี วันนี้อย่าลืมบ้านเฮา อย่าลืมบัดนี้เฮามีบุญใหญ่ให้ทำประกาศผู้ใหญ่ผู้นำทำตามเหตุบ้านของเฮาผ้าป่าวันนี้สามัคคีพี่น้องหนุ่มสาว มาจากหลายแห่งหลายเจ้า เจ้าภาพเฮามาด้วยศรัทธา ประเพณีไทยรักษาไว้อย่าให้เสื่อมสูญเป็นกุศลผลบุญคำคุณเจริญก้าวหน้ามาทำด้วยกัน จัดสรรเพื่อสร้างวัดบา สิ่งใดท่านปรารถนา บุญนำพาให้ท่านเจริญ อย่าลืมวันนี้เฮามีบุญใหญ่ให้ทำประกาศผู้ใหญ่ผู้นำทำตามเหตุบ้านของเฮาผ้าป่าวันนี้สามัคคีพี่น้องหนุ่มสาวมาจากหลายแห่งหลายเจ้าเจ้าภาพเฮามาด้วยศรัทธา ประเพณีไทยรักษาไว้อย่าให้เสื่อมสูญเป็นผลาบุญ คำคุณเจริญก้าวหน้ามาทำด้วยกัน จัดสรรเพื่อสร้างวัดบา สิ่งใดท่านปรารถนา บุญนำพาให้ท่านเจริญ ผ้าป่าวันนี้สามัคคีพี่น้องบ้านเฮาเชิญเด้อหนุ่มสาวมาพวกเฮาเตรียมต้อนรับกันผ้าป่ามาไกล ร่วมใจให้ความสำคัญบอกต่อประชาสัมพันธ์ให้ตัวกันสายบุญวันนี้ ตามประเพณีผ้าป่านี้ทำได้สบายหินทองโนนสินใจมีของถวายตามแบบพิธี มาร่วมกันแห่สุดแท้กำลังที่มี ได้ร่วมทำบุญโชคดี วันนี้อย่าลืมบ้านเฮา อย่าลืมบัดนี้เฮามีบุญใหญ่ให้ทำประกาศผู้ใหญ่ผู้นำทำตามเหตุบ้านของเฮาผ้าป่าวันนี้สามัคคีพี่น้องหนุ่มสาว มาจากหลายแห่งหลายเจ้าเจ้าภาพเฮามาด้วยศรัทธา ประเพณีไทยรักษาไว้อย่าให้เสื่อมสูญเป็นกุศลผลบุญคำคุณเจริญก้าวหน้ามาทำด้วยกัน จัดสรรเพื่อสร้างวัดบา สิ่งใดท่านปรารถนา บุญนำพาให้ท่านเจริญ อย่าลืมวันนี้เฮามีบุญใหญ่ให้ทำประกาศผู้ใหญ่ผู้นำทำตามเหตุบ้านของเฮาผ้าป่าวันนี้สามัคคีพี่น้องหนุ่มสาวมาจากหลายแห่งหลายเจ้าเจ้าภาพเฮามาด้วยศรัทธา
You can click subscribe, share, and ring the bell to make new clip notification.
และจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามรายการต่อไปครับ และก็ติดตามทุกช่องทางของ P-SAGA ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ